สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลปกครองกัน จากเอ่อข้อกฎหมายที่เราได้มานะคะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ กระบวนการนี้คืออะไร ใช้กับคดีแบบไหน แล้วข้อจำกัดต่างๆ มันมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องที่เอ่อน่าสนใจทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นนกลไกที่เข้ามาเสริมในพรบจัดตั้งศาลปกครองอะนะครับ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการยุติข้อพิพาททางปกครอง เดี๋ยวเราจะมาเจาะดูแต่ละมาตราที่เกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยนี้กันครับ
ค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ ใครมีอำนาจในการไกล่เกลี่ยบ้างคะ ดูเหมือนมาตรา ห้าหกหนึ่ง จะให้คำตอบไว้
ใช่ครับ มาตรา ห้าหกหนึ่ง เนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า ทั้งศาลปกครองชั้นต้นแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดเลยนะครับ มีอำนาจไกล่เกลี่ยคดีที่อยู่ในเขตอำนาจศาลของตัวเอง
อ๋อ คือได้ทั้งสองศาลเลย
ครับผม ส่วนพวกรายละเอียดวิธีการหรือเงื่อนไขยิบย่อยต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องไปดูในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดอีกทีครับ ซึ่งระเบียบนี้นะครับที่จะเป็นเหมือนเอ่อไกด์ไลน์ในการปฏิบัติจริง
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าครอบคลุมทั้งสองศาล แล้วคดีประเภทไหนล่ะคะ ที่จะเอามาไกล่เกลี่ยได้ ดูเหมือนไม่ใช่ทุกคดีใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ ไม่ใช่ทุกคดีที่จะไกล่เกลี่ยได้ มาตรา หกร้อยหกสิบสอง เขาก็จะ list ประเภทคดีไว้เลยครับ เช่นเอ่อคดีที่หน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่บอกว่าละเลยหน้าที่ตามกฎหมาย
ทำงานช้าอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า หรือพวกคดีละเมิด หรือความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานรัฐ แล้วก็คดีเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง
อืม
ครับ แล้วก็ยังมีพวกคดีอื่น ๆ ที่ระเบียบอาจจะกำหนดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
เห็นมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเงินหรือทรัพย์สินด้วย อันนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อจุดนี้น่าสนใจครับ คือถ้าการไกล่เกลี่ยนั้นมันไปเกี่ยวกับเรื่องเอ่อจำนวนเงินหรือทรัพย์สินเนี่ย คณะรัฐมนตรีเขาก็อาจจะกำหนดหลักเกณฑ์ขึ้นมาว่า คู่กรณีที่เป็นหน่วยงานรัฐนะครับ อาจจะต้องไปขอความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังก่อน หรือหน่วยงานที่กำกับดูแลเรื่องนั้น
อ๋อ เหมือนมีอีกชั้นหนึ่งในการตรวจสอบ
ๆ ใช่ครับ เป็นการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ เพื่อความรอบคอบ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน
แล้วในทางปฏิบัติการขอความเห็นชอบแบบนี้มันทำให้กระบวนการมันเอ่อช้าลงเยอะไหมคะ หรือว่าเป็นเรื่องปกติ
ก็อาจจะเพิ่มขั้นตอนมานิดหน่อยครับ แต่ก็อย่างที่ว่าคือเพื่อความรอบคอบ เพราะมันเป็นทรัพย์สินของรัฐ แต่หลักการไกล่เกลี่ยเองจริง ๆ ก็เน้นความรวดเร็วนะครับ ก็คงต้องหาจุดสมดุลกันไปครับผม ทีนี้นอกจากคดีที่ทำได้แล้วเนี่ย มันก็มีข้อห้ามด้วยนะครับ
เอ้า มีข้อห้ามด้วยเหรอคะ แสดงว่าถึงจะเป็นคดีประเภทที่ว่าก็อาจจะยังไกล่เกลี่ยไม่ได้ อันนี้คือมาตรา หกหกสาม ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มาตรา หกหกสาม นี่วางกรอบไว้เลยว่า ห้ามไกล่เกลี่ยในเรื่องที่มัน ฝ่าฝืนกฎหมายโดยตรง หรือไปเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดี
ค่ะ
หรือมีผลกระทบต่อสถานะบุคคล หรือกระทบประโยชน์สาธารณะมาก ๆ แบบเกินกว่าแค่คู่กรณีกันเอง หรือเป็นเรื่องที่คู่กรณีเองก็ไม่มีอำนาจจะไปตกลงกันได้แต่แรก
อืมอืม
ข้อห้ามพวกนี้ก็คือสะท้อนว่า โอเค แม้จะประนีประนอมกันได้ แต่ก็ต้องไม่ไปขัดกับหลักกฎหมายใหญ่ ๆ หรือความเป็นธรรมต่อส่วนรวมอะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ถ้าคดีเข้าเกณฑ์แล้วไม่มีข้อห้ามแล้ว กระบวนการจะเริ่มยังไงคะ ใครเป็นคนริเริ่มได้บ้าง
ครับ มาตรา หกหกสี่ บอกว่าเริ่มได้หลายแบบเลยครับ เช่น คู่กรณีเขาร้องขอมาพร้อมกันเลย
อ๋อ ตกลงกันมาแล้ว
ใช่ครับ หรือฝ่ายหนึ่งขออีกฝ่ายก็โอเคตกลง หรือแม้แต่ศาลเองเห็นว่า เอ๊ะ คดีนี้น่าจะคุยกันได้นะ ก็อาจจะเสนอให้คู่กรณีลองดู ถ้าเขายินยอมก็เริ่มได้
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้บริหารศาลก่อนนะครับ คือประธานศาลปกครองสูงสุด หรืออธิบดีศาลปกครองชั้นต้นแล้วแต่กรณีไป
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือตัวผู้ไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากคือต้องเป็นตุลาการที่เป็นกลาง แล้วก็เน้นเลยว่าไม่ใช่ตุลาการเจ้าของสำนวนหรือองค์คณะที่พิจารณาคดีนั้น
อ๋อ ต้องแยกบทบาทชัดเจน
ๆ ถูกต้องครับ เพื่อเป็นหลักประกันเรื่องความเป็นธรรมให้คู่กรณีเขามั่นใจว่าจะไม่มีอคติ แล้วก็เอ่อกล้าที่จะเปิดใจคุยกันมากขึ้น
ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่หลักการสำคัญอื่น ๆ ของการไกล่เกลี่ยเลยนะคะ อย่างเรื่องความรวดเร็ว ความเป็นกลาง แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ ความลับใช่ไหมคะ มาตรา หกร้อยหกสิบห้า หกร้อยหกสิบหก แล้วก็ หกร้อยหกสิบแปด
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะหลักการรักษาความลับหรือ confidentiality ในมาตรา หกร้อยหกสิบแปด เนี่ย อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับ
ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
เพราะมันเหมือนสร้าง safe zone นะครับ ให้คู่กรณีเขากล้าที่จะเสนอทางออกกล้ายอมรับ หรือเปิดข้อมูลบางอย่าง โดยต้องกังวลว่า เอ้ย ถ้าคุยกันไม่สำเร็จตกลงกันไม่ได้เนี่ย สิ่งที่พูดไปในห้องไกล่เกลี่ย มันจะถูกเอาไปใช้ในศาลหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
กฎหมายบอกเลยว่าห้ามเอาไปอ้างอิงเด็ดขาด ถือเป็นความลับ หลักการนี้มันก็เลยช่วยให้การเจรจา การพูดคุย มันเป็นไปอย่างเปิดอก แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
นึกภาพตามแล้วเข้าใจเลยค่ะ คงไม่มีใครกล้าต่อรองแบบเต็มที่ ถ้าไม่มั่นใจว่าสิ่งที่พูดไปมันปลอดภัยจริง ๆ เนาะ แล้วพอไกล่เกลี่ยกันไปเรื่อยๆ มันจะไปสิ้นสุดลงตอนไหน แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
การไกล่เกลี่ยจะจบลงได้หลายแบบครับ ตามมาตรา หกร้อยหกสิบเก้า ก็เช่น ตกลงกันได้สำเร็จเรียบร้อย
อันนี้คือดีที่สุด
ครับ หรืออาจจะมีการถอนฟ้องคดีไปเลย หรือคู่กรณีบอกว่า ไม่คุยต่อแล้ว ไม่ไกล่เกลี่ยแล้ว หรือศาลเห็นว่า อืม คุยไปก็น่าจะไม่สำเร็จแล้วล่ะ ก็สั่งให้ยุติได้ครับ
แล้วถ้าตกลงกันได้ล่ะคะ
ถ้าตกลงกันได้ทั้งหมดเลยเนี่ย มาตรา หกร้อยหกสิบ ก็บอกว่าศาลก็จะพิพากษาไปตามข้อตกลงนั้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดตกลงกันได้แค่บางประเด็น ส่วนที่เหลือยังตกลงไม่ได้ศาลก็จะจดบันทึกข้อตกลงส่วนที่ได้ไว้ แล้วก็ไปพิจารณาคดีในส่วนที่ยังตกลงกันไม่ได้ต่อไปตามปกติ
แล้วคำพิพากษาตามข้อตกลงที่ได้จากการไกล่เกลี่ยนี่ ถือว่าจบเลยไหมคะ หรือว่ายังอุทธรณ์ได้อีก
โดยหลักแล้วนะครับ ตามมาตรา หกหกหนึ่ง เนี่ยคำพิพากษาตามยอมที่มาจากการไกล่เกลี่ย ถือว่าอุทธรณ์ไม่ได้แล้วครับ เพื่อให้มันจบจริง
อ๋อ เด็ดขาดไปเลย
ๆ ใช่ครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับกรณีที่มันพิเศษจริง ๆ เช่น พิสูจน์ได้ว่ามันมีการฉ้อฉลกันเกิดขึ้น ตอนที่ไปตกลงกันนะครับ หรือว่าข้อตกลงนั้นมันดันไปขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือตัวคำพิพากษาเองเนี่ยไม่ตรงกับข้อตกลงที่ทำกันไว้จริง ๆ แบบนี้ก็ยังเปิดช่องให้ทบทวนได้อยู่ครับ เพื่อความเป็นธรรม
ค่ะ สรุปได้ว่าการไกล่เกลี่ยในศาลปกครองก็เป็นอีกเครื่องมือสำคัญนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยให้ข้อพิพาทมันยุติลงได้ โดยมีกรอบกติกาที่ค่อนข้างชัดเจน ทั้งประเภทคดีที่ทำได้ ข้อห้ามต่างๆ ขั้นตอน แล้วก็มีหลักประกันสำคัญอย่างความเป็นกลาง แล้วก็ความลับ เพื่อให้กระบวนการมันมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นธรรมด้วย
ใช่ครับ มันเป็นความพยายามที่จะสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างการหาทางออกที่มันรวดเร็ว แล้วก็เป็นที่พอใจของคู่กรณีเอง กับการที่ยังต้องเคารพหลักการพื้นฐานของกฎหมายปกครอง แล้วก็ต้องปกป้องประโยชน์สาธารณะด้วย ก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนอกเหนือจากการสู้คดีกันไปจนถึงที่สุดนะครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าพอการไกล่เกลี่ยมันเข้ามามีบทบาทในคดีปกครองมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ มันจะส่งผลต่อภาพรวม คือการสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายปกครองในระยะยาวยังไงบ้าง การหาทางออกเป็นเคสเคสไป กับการวางหลักกฎหมายที่เป็นแนวทางทั่วไป มันจะไปด้วยกันได้ดีแค่ไหนในอนาคตนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ